หลวงพี่ช่วยด้วย กลับมาแล้ว
นมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับ
อะอะไรนะ
ฮะไกลไกลกันนิดนึงฮะ
ปรับเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย แต่ความอิ่มใจยังเหมือนเดิม
นมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
นมัสการนะครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการหลวงพี่ครับ
เจริญพรครับอาจารย์นมัสการครับ
กับคำถามที่ส่งกันมาอย่างคับคั่ง
ทำขนมเค้กใส่บาตรนะคะอุ้ยผมเล่ารำซะฉ่ำ
ภรรยาหยิบเงินสามีไปแล้วไม่บอกเนี่ยแบบนี้ผิดไหมฮะ
มันเป็นบาปหรือเปล่าครับ
หนูจะบาปไหมคะหลวงพี่
จะตกนรกไหมฮะ
เงินเมียก็คือเงินเมีย
ครับ
เงินผัวก็คือเงิน
เมียครับ
ถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีภรรยา เราจะเก็บเองหรือจะให้เมียเก็บ
ให้เมียเก็บครับ
เฮ้ย
ครับ ให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าผมมีเมียเก็บครับผม
เก็บเงิน
ครับเมียเก็บเงิน
หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเรากลับมาเจอกันครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยนะครับผมรายการที่จะตอบปัญหาทุกปัญหาในแบบธรรมะอารมณ์ดีครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับหลวงพี่เช่นเคยครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์ครับนมัสการครับผม
เป็นไงบ้างสารทุกข์สุขดิบช่วงนี้เป็นยังไง
กระแสตอบรับดีมากครับ
อะไร
ไปเดินตลาดแม่ค้าทักกันเกลียวเลยครับ
โอ้โหอาไทยอาไทยหลวงพี่ช่วยด้วยทักว่า
เอาปลาดุกหรือปลาช่อนดีจ้ะนี่ครับผม
ขายของ
ครับหลวงพี่เป็นไงบ้างครับ
สงบฮะ
ครับ
สงบจนเกินไป
นี่
ว่างนะฮะว่างไป
กระแสตอบรับมีคนมาทักอะไรไหมครับ
มีสิโอ้โหระดับเราออก
โอ้โห
หลวงพี่ช่วยด้วยไม่มีได้ไง
ยังไงบ้างครับหลวงพี่
ไปไหนครับ อย่างเงียบกันสิเนี่ยเราโยนมาแล้วก็เงียบที่ของเราโยนไปแล้วไม่เงียบ
วันนี้คำถามโอ้โหรอกองกันเยอะมากเลยครับหลวงพี่ไม่น่าเชื่อนะดารานักแสดงในบ้านเรามีคำถามกันเยอะมากเลยคนแรกครับโอ้โหนักแสดงสาวสวยขวัญใจผมเลยครับพี่ใหม่สุคนธวาครับผมนี่เชิญรับฟังปัญหาได้เลยครับ
เจริญพร
สวัสดีค่ะใหม่สุคนธวานะคะวันนี้อยากจะมาถามคำถามหลวงพี่ค่ะให้หลวงพี่ช่วยด้วยนะคะก็ในกรณีของใหม่ก็คือว่าใหม่มีแบบสามีอยู่ใช่ไหมคะทีเนี้ยสามีแบบว่าชอบซ่อนเงินภรรยาค่ะเพราะว่าภรรยาขี้งกขี้เหนียวแล้วก็เป็นคนที่ขี้ประหยัดมากก็ไปซ่อนเงินภรรยาปรากฏว่าเราก็ทำงานบ้านสิคะจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นอ้าวป้ากันแหมกับเงินที่เขาซ่อนแล้วทีนี้เราก็เลยทำไงล่ะก็เลยขโมยเงินแฟนต่อแล้วเอาไปใช้โดยที่เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยแบบนี้ภรรยาอย่างใหม่จะผิดและบาปมากไหมคะ
เจริญพร
ครับผมอันนี้อาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งหลวงพี่
ฮะ ยังไง
คือสามีทำงานแต่เงินต้องเป็นของภรรยาอยู่แล้วแต่ทำแล้วดันไปซ่อน
อ่า อ๋อ อ่า
แล้วภรรยาไปเจอก็เลยเก็บมาโดยที่ไม่บอกสามี
อืม
อย่างนี้ถือว่าบาปไหมครับหลวงพี่ครับ
เหมือนติ๊กต็อกก็ชอบเล่นกันเนาะเงินเมียก็คือเงินเมียเงินผัวก็คือเงิน
ครับ เมีย
เมียอ๋อลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีภรรยา
ครับ ครับ
เรามีเงินอย่างเงี้ยเราจะเก็บเองหรือจะให้เมียเก็บ
ให้เมียเก็บครับ
เฮ้ย
ครับให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าผมมีเมียเก็บครับผม
เก็บเงิน
ครับเมียเก็บเงิน
แหมเราเนี่ยก็
ครับผม
อ๋อให้ภรรยาเก็บ
ครับ
ครับ
แสดงว่าเป็นของภรรยาตั้งแต่แรก
แต่แค่
แค่สามีเอาไปเก็บไว้ที่หนึ่งก่อนแล้วภรรยาไปเจอเงินของตัวเอง
ครับ
ที่สามีซ่อนก็ไม่น่าจะบาปนะ
จะไปใส่ร้ายทางสามีมากนะ
ไหนยังไง
เอ้าเขาก็อาจจะรู้ว่าภรรยาอาจจะอาจจะประหยัดเกินไปไหมบางทีเอ
อ๋อเราเก็บไว้ใช้บ้างอะไรอย่างนี้
อ
ทำไม
ครับผมหรืออารมณ์ผู้ชายหรือเปล่าที่เขาอาจจะเก็บไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่สิ่งที่ไร้สาระ
ครับ ครับ
แต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในอารมณ์ของ
อ๋อ
อ่
ผู้ชาย
อ๋
าครับผม
แต่ภรรยาก็อาจจะเอาอารมณ์ผู้หญิงเอาอารมณ์เป็นครอบครัวมาตัดสินไงก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าถามว่าบาปไหมที่ภรรยาไปใช้ก็อย่างที่บอกว่าเงินเงินของครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
อ อ๋อ มีเรื่องผัวผัวเมียเมียเล่าให้โยมฟังหน่อยไหมแบบทะเลาะกันตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินเรื่องทองหรืออะไรมีสักหน่อยไหม
ผัวเมียทะเลาะกัน
เออ
โอ้โหโดนสิอันนี้สามีโดน
เออ
ครับ
ตบหน้าเพี้ยอย่างแรงเลย
เออ
สามีก็เลยโมโห
ครับ
ตวาดภรรยาเลยแน่จริงตบอีกครั้งสิ
อื้อหือ
อา
ภรรยาก็เพี้ยอีกรอบสิ
ครับ
แค่นั้นแหละสามียิ้มเลยดีนะที่ยังเชื่อฟังกันอยู่
อืม นี่ อ๋อเช็คว่าเชื่อฟังหรือเปล่า
ยังจะภูมิใจอีกเหรอ
ครับผม
เขาตบตัวเองอีกรอบนะ
กลัวเสีย
ครับผม
โอ
ฟอร์ม
ใช่แต่เรื่องทะเลาะกันเรื่องเงินในเรื่องจริงนะหลวงพี่
้
เออจริงเหรอ
ยังไง
ผมมีแฟนครับผมเช้ามาเอาละสองพัน
เฮ้ย เออ
ขอเลยสองพันกลางวันสามพัน
เออ อ่ะ
เออ
ตกเย็นขออีกห้าพัน
โอ้โห
ครับผม
แล้วยังไง
ไม่ไม่รู้ผมก็ไม่เคยให้เหมือนกัน
จะเอา
ครับผมใช่หลวงพี่ต้องบอกว่าเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
ใช่ครับ
เทคใหม่เอาใหม่
ครับผมใช่
อีกทีอีกทีอีกทีอ๋อมันซ่อมกันได้
คนละคณะคนละคณะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
มีแต่พวกเราทั้งนั้น
ครับผม
เออ
อีกทีอีกทีอีกที
ถือว่าลืมไปก่อนนะฮะ ครับผม
ยังไงครับเรื่องเงินเงินทองทองสามีภรรยาอันนี้ฟังดูน่ารักอยู่นะ
ครับ
คือถ้าไปมองในแง่ของทิศหกนะครับพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสามีควรดูแลภรรยายังไงภรรยาควรดูแลสามียังไง
ครับ
ในข้อของสามีเนี่ยจะมีข้อหนึ่งบอกว่ามอบทรัพย์สมบัติมอบความเป็นใหญ่ในบ้านให้แสดงว่าถ้ามองกรณีคุณใหม่เนี่ยแสดงว่ามอบให้ไม่หมด
อืม
ครับ
มีมีมีปิดบังอำพรางไว้เล็กน้อย แต่ในแง่ของคุณใหม่เองก็อาจจะต้องปรับเพราะว่าข้อหนึ่งที่ภรรยาควรจะปฏิบัติต่อสามีคือรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้
ครับ ครับ
แต่เมื่อกี้เท่าที่ฟัง คุณใหม่บอกเอาไปช็อปหมดเอาไปใช้หมด
เอา
งั้นก็อาจจะต้องต้องดูแลกันทั้งคู่
ครับ
ก็มาปรับเพราะว่าถ้าพูดตามที่อาจารย์มหาสมปองพูดก็คือความเข้าใจของตัวคุณใหม่เองก็เหมือนกับว่าทรัพย์นั้นมันควรจะเป็นของตัวเองหรือของครอบครัวที่ตัวเองดูแลตั้งแต่ต้น
ครับผม
งั้นก็อาจจะต้องชวนสื่อสารกัน
ครับผม
สรุปว่าไม่บาปและเป็นการกระทำที่สมเหตุสมผล
นี่ ครับ
เจริญพร
คำถามต่อไปครับจากพิธีกรรูปหล่อประจำ Workpoint ของเรา
เนี่ย
พี่ซีศิวัฒน์ครับ
โอ้โห
มีคำถามอะไรครับพี่ซีครับ
กราบนมัสการหลวงพี่ครับผมซีศิวัฒน์นะครับช่วยผมด้วยครับผมอยากจะทราบว่าเวลาภรรยาหยิบเงินสามีไปแล้วไม่บอกเนี่ยแบบนี้ผิดไหมฮะ หยิบไปไม่ว่านะครับแต่ผมเดือดร้อนฮะพอไม่บอกผมผมขับรถขึ้นทางด่วนครับหลวงพี่เปิดกระเป๋าเงินมาไอเรากะว่าจะจ่ายค่าทางด่วนเปิดมาปุ๊บตกใจไม่เหลือเงินสักบาทต้องทำไงรู้ไหมฮะหันไปไหว้ขอเขาขอผ่านทางเถอะฮะแบบนี้ผมอายนะครับหลวงพี่อยากทราบจริงๆฮะว่าแบบนี้เนี่ยผิดศีลห้าไหมครับ
อ่าครับผม
อ๋อ
อันนี้เดือดร้อนครับหลวงพี่
อ่
อันนี้ผม
สามีเดือด
า
ถึงขั้น
ร้อนเลยภรรยาหยิบเงินไปโดยไม่บอกอย่างนี้
อ่า
บาปไหมครับ
กฎกติกามาตราเจ็ดสิบสองทวิวรรคสองบรรทัดแปดนี่เลย
โอ้โห
เอาเงี้
แม่นด้วย
กฎหมายฉบับไหน
ยกฎหมายก็น่าจะได้นะผมว่านะ
ครับ
โอ้โหเอาทุกจนไม่เหลือ จนแบบเขาจะไปใช้อะไรจะขึ้นทางด่วนยังขึ้นไม่ได้นะนี่ก่อให้เกิดความอายด้วยนะ
ครับผม
คือบางทีขณะเราเป็นพระเดินทางนะครับพี่ยุ่นทีมงานผมเงี้ยบางทีไม่เหลือไว้ติดย่ามให้ผมเลย
ครับ
เคยไปสั่งกาแฟ
ครับผม
ไปถึงก็กาแฟแก้วหนึ่งโยมจะต้องไปบรรยายจะจ่ายไม่มีตังค์
อ้าว
โชคดีมีพระสองรูปมาจากไหนไม่รู้แน่ตีซีเลยผมสมปองครับนี
นี่่
กาแฟครับ ไม่มีตังค์จ่ายครับ
ครับผม
โยมก็ไม่ได้ถวายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับอาจารย์สมปองครับจนบอกพี่ยุ่นว่า
นี่
เอาติดย่ามไว้หน่อยอย่าไปเอาออกหมดบางทีเราเราให้เขาดูแลจัดการนะค่ารถเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่ทีมงานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับสักนิดหนึ่ง ครับ
มันก็จัดการก็จัดการถ้าเรียบเลยเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้แต่มันก็ เอาไม่เหลือติดย่ามไว้เลยแล้วบางทีจะต้องทักแท็กซี่แล้วจะยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยหลังๆแกก็จะมีติดไว้ให้อะไรเงี้ยบางทีมันก็เดือดร้อนเนี่ย
ครับ ครับผม
ที่อาตมาเคยบอกว่าบาปคือความไม่สบายกายไม่สบายใจถ้าคุณโยมซีถึงขั้นไม่สบายกายนะ
ครับ
แล้วไม่สบายใจด้วยนะอันนี้ก็อาจจะมีบาปเล็กๆเหมือนกันนะฉะนั้นจะเอายังไงก็เหลือไว้ให้หน่อยนะพอได้ใช้
ครับผม ครับผม
ก็ถ้าในมุมผมอาจจะอยู่ที่เจตนาเป็นหลักครับอาจารย์ว่าว่ามีเจตนารักไหมแล้วก็จริงๆในแง่เจตนารักเนี่ยมันก็จะมีไปอีกว่าบางทีเนี่ยเขาถือว่าเป็นของที่หยิบยืมโดยคิดจะคืนไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปเป็นของตัวเองเขาเรียกว่าไม่มีไถยจิตไม่มีจิตคิดจะลักแต่ว่าบังเอิญกรณีเนี้ยมันเกิดความลำบากแต่เนื่องจากมันไม่ได้เกิดกรณีว่าคุณเอมี่อยากให้สามีเดือดร้อนอาจจะอยากจะให้บทเรียนเฉยๆว่าทีหลังบอกสิอย่า
เออ อืม อืม อืม
อ่าครับผม
ซ่อน
อย่างแฟนผมจะให้ตังค์ผมมาทำงานเนี่ยสามร้อยบาท
อืม
เติมน้ำมันหรือค่าทางด่วนอะไรเงี้ย
เออ
วันนั้นมารถเสีย
เออ
ผมก็เลยนั่งรถเมล์กับชิวๆนั่งรถเมล์มา
เออ
คนล้วงกระเป๋าตังค์ผมหายไปหมดเลยสามร้อย
เอ้า
โชคดีผมมาชุลมุนในสตูได้คืนไป สามพัน กว่าบาท
นั่นไงเห็นไหม
ครับผม
อันนี้อันนี้ผิดศีลเลย
เห็นไหม
ครับผมก็มาล้วงผมก่อนนะผมก็เลย <laughs> ครับผมคำถามต่อไปครับจากพี่ชายผมเองครับ
ฮะ
พี่อุ่นภาคภูมิครับผม
โอ้
มีคำถามอะไรครับพี่อุ่นครับ
นมัสการนะครับ หลวงพี่ครับ อุ่นเองนะครับคำถามของอุ่นก็คือ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ เขาไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งฮะเขาก็ไหว้วานให้ผมเนี่ยไปเป็นพ่อสื่อให้เขา แต่ด้วยความน่ารักน่าชังของผมครับ สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยมาชอบผมซะอย่างนั้นครับ เพื่อนผมเนี่ยเสียใจมากเลยครับ ผมอยากรู้ว่าแบบเนี้ย ผมผิดไหมครับ มันเป็นบาปไหมครับ หลวงพี่
อืมครับผมอ่า
นอกจากจะหาแฟนให้เพื่อนไม่ได้เผลอๆอาจจะเสียเพื่อนไปอีกต่างหาก เหตุการณ์นี้หลวงพี่มีคำตอบอย่างไรช่วงหน้ามาฟังกันครับ
ผมเนี่ยเป็นเด็กผีนะฮะ เด็กแมนยูเชียร์แมนยูทางแมนซิตี้ลงแข่งแล้วจิตใจผมเนี่ยไม่อยากให้เขาชนะ นี่ถือว่าแช่งหรือเปล่า แล้วก็มันเป็นบาปหรือเปล่าครับ
สะเทือนใจเด็กหงส์มาก
ฮะ
มูเตลู มูแล้วได้จริงหรือเปล่าครับท่าน
อาผมแท้ๆก็ยังเชื่อหลงหัวปักหัวปั๊ม
อืม อะไร
ไปสักยันต์ฮะ
เออ
สักมังกรพันรอบแขนเลยคิดว่าหนังเหนียว
เออ
สักหัวอยู่นี่หางอยู่นี่
เออ
สักเสร็จลองของเลย
เป็นไง
ฟันโชะนี่
เออ
หูยไม่น่าเชื่อ
ไม่เข้าเลย
เหลือแต่หาง ผม
ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ
คำถามต่อไปครับจากพี่ชายผมเองครับ
ฮะ
พี่อุ่นภาคภูมิครับผม
อ๋อ
มีคำถามอะไรครับพี่อุ่นครับ
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ เขาก็ไหว้วานให้ผมเนี่ยไปเป็นพ่อสื่อให้เขา แต่ด้วยความน่ารักน่าชังของผมครับ สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยมาชอบผมซะอย่างนั้นครับ เพื่อนผมเนี่ยเสียใจมากเลยครับ ผมอยากรู้ว่าแบบเนี้ย ผมผิดไหมครับ มันเป็นบาปไหมครับ หลวงพี่
อืมครับผมอ่าพี่อุ่นเขาแต่งบ้านสวยนะฮะ <laughs> ครับหลวงพี่ครับ
ฮะ
เพื่อนให้เป็นพ่อสื่อให้แต่ผู้หญิงกลับมาชอบเรา
อ่า เออ
แล้วเพื่อนเราเสียใจอย่างนี้เป็นบาปไหมครับ
อืมในฐานะที่เราหน้าตาดีเหมือนกันเนี่ยนะ
ครับผมผมก็เจอปัญหานี้บ่อย
มันจะเกิดปัญหา
<laughs> ใช่ครับ
มันจะเกิดปัญหานี้โอ้มันก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเราอะเนาะเราก็ไปทำหน้าที่ที่
ผม ครับ
เพื่อนอยากให้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไปไปบอกไปกล่าวแล้วแต่แหมความรักมันบังคับจิตใจกันไม่ได้แต่มาชอบเราซะอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ
ไอ้บาปนั้นไม่บาปหรอก
ครับ
ห่วงแต่เพื่อนจะมากระทืบ
ใช่เขาเคยกล่าวว่าคนที่ไม่เคยซึ้งใครในชีวิต
อืม
อาจจะคิดซึ้งเราบ้างก็ได้
อืม
คนอย่างเราคนซึ่งไม่ซึ้งใคร
อืม
อาจจะซึ้งคนซึ่งไม่ซึ้งเรานี่เห็นหลวงพี่ณภันธ์มีผมก็อยากมีบ้าง ครับผม
เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันไม่กันเพื่อน
นี่
เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันกันไฉน
ครับ
เพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกันกันทำไม
ครับ
โทษแล้วใหญ่เพื่อนกันมากันกัน
นี่
นี่
ครับผม
ก็มีกันหมดแล้วครับผม เอาต่อธรรมดาก็ได้ครับ
ครับบาปไหม
เอ่อ
ไปติดต่อให้เพื่อนแล้วมาชอบอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
บางทีมันเรื่องผู้หญิงมันห้ามห้ามเขาไม่ได้เนาะห้ามใจเขาไม่ได้แต่ว่าเราเดี๋ยวเล่นด้วยไหม
บาปไหม อ๋อ อ๋อ
เออตรงนั้นอ่ะพฤติกรรมที่เราแสดงออกมากน้อยมันจะส่งผลความเจ็บปวดของเพื่อนเราคนนั้นมากและน้อยตามพฤติกรรมที่เราจะเล่นด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ อื
ครับผม
หรือไม่เล่นด้วย
ม
ครับ
อ่าอันตรงนี้ไอ้สำคัญเพราะเราเราไม่รู้รายละเอียดตรงนี้เนาะแต่โอเคบางทีเราก็โทษตัวเองไม่ได้
อืม
ครับ
ว่าเราทำให้เพื่อนเสียใจแล้วโทษผู้หญิงก็ไม่ได้ความรักมันห้ามกันยากแต่ว่าไงสักวันหนึ่งเพื่อนก็คงเข้าใจนะถ้าเกิดเราเราบริสุทธิ์ใจจริงๆว่าเราไม่ได้ไปแย่งชิงเขามา
ครับ
เวลาไปจีบผู้หญิงน่ะผู้ชายจะสร้างภาพให้สวยงามซึ่งมันจะกดดันตัวเองแต่ถ้าเกิดเป็นพ่อสื่อไม่ต้องสร้างภาพไง
ครับผม ครับ
เป็น
อืม
ใช่
ตัวตัวเองเต็มที่แล้วกลายเป็นน่ารักในสายตาของผู้หญิงหลายคน
ครับผม
นี่แหละมันจึงเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน
อืม
ครับ
งั้นก็ ถ้าเกิดเราไม่เล่นเราไม่สานต่อเราไม่อะไรก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจตรงนั้นไม่ต้องเครียดตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเราสานต่อหรือบางทีเราเผลอใจไปด้วยนี่ก็ก็ต้องระมัดระวังตัวเองตรงนี้ต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้มากกว่า
ครับ
เจริญพร
ครับผมคำถามต่อไปครับจาก พี่ปออันนบครับผม
อืม
นี่พี่ปอมีคำถามอะไรครับ
ผมวันนี้ผมมีหนึ่งคำถามที่คาใจมานานมากเลยมูเตลูบางคนบอกว่าปอไปมูตรงนู้นสิจะได้โด่งดังไปมูตรงนู้นจะได้มีเงินทองอะไรเงี้ยครับท่านพระอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการมูเตลูที่คนไปไหว้ตรงนู้นตรงนี้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือว่าเป็นมูแล้วได้ถูกหวยบ้างอะไรเงี้ยท่านอาจารย์ช่วยไขข้อข้องใจให้ผมหน่อยครับว่ามูแล้วได้จริงหรือเปล่าครับท่าน
ในฐานะที่เราก็สายมูนะ
ครับมูนะครับ
มูรินโญ่
อ่าครับผม
จะไปทำไมเนี่ย
เชียร์ให้เขาอยู่หรือเชียร์เขาไป
จะกลับไปโรมไปโรม่าทำไม
ครับผม
แหมจริงๆอาตมาในก่อนจะไปบรรยายทุกครั้งถ้าไม่โควิดนะก็จะแม้กระทั่งเดินทางไปไหนก็ต้องไหว้ไหว้หลวงพ่อเหลือก่อน
ครับ
ไม่ไหว้ไม่สบายใจแต่อาตมาก็จะมีมีหลักการอย่างนี้อยู่ที่ก่อนเข้ารายการก็ต้องมีนิดนึง
อ่านิดนึงครับผม
เป็นสิริมงคลอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เรามั่นใจแต่ถ้าถึงขั้นจะแบบว่า
ครับ
ท่านจะให้มาท่านมาทำงานแทนเราให้เจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
มันก็คงไม่ถึงขั้นนั้น
ครับผม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านอาจารย์ณพันธ์จะมีคำพูดที่อาตมาชอบอยู่ว่า
ครับ
เราก็ต้องสุดท้ายเราต้องทำด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ดูเหตุดูผลตรงนี้ด้วยครับอาจารย์ณพันธ์ครับ
ก็ต้องบอกว่าในในสมัยพุทธกาลเองพระเจ้าเนี่ยเคยยกตัวอย่างหลายทีปรามเรื่องสายมูนี่แหละเรายกตัวอย่างเช่น
ครับ
ตอนนั้นเขามีความเชื่อเรื่องอาบน้ำแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วจะไปสวรรค์พระเจ้าก็ตรัสถามเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วจะลอยขึ้นสวรรค์เนี่ยกุ้งหอยปูปลาก็คงไม่อยู่แล้วล่ะ
ครับ
มันคง
อืม
ผม
ขึ้นสวรรค์ไปหมด
อืม
หรือเวลาคนสวดมนต์อ้อนวอนโน่นนี่นั่นพระเจ้าก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่มาเดินสวดมนต์ ตรงหินนี้ทั้งที่ทำชั่วทำอะไรแล้วหินนี้มันจะลอยขึ้นมาจากน้ำได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นก็ในมุสลิมเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็จริงๆเคยสื่อสารไว้นะครับอาจารย์ว่าถ้าเกิดเมืองไทยเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองกว่านี้ถ้าเราพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อยลงกว่านี้
ครับผม
เพราะว่าการเอาความเชื่อตัวเองไปฝากกับเรื่องสายมูเนี่ยด้านหนึ่งมันเท่ากับตัวเองเนี่ยเอาเรื่องความสำเร็จไปฝากไว้ในมือคนอื่นแล้ว
ครับผม
จะมากน้อยก็ว่าไปแต่อันที่สองที่ตามมาคือมันเป็นช่องทางการหลอกลวงของคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ครับ
ถือไว้นิดนึงแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ที่ถือนิดนึงอ่ะมันนำไปสู่การหลอกลวงแล้วเราจะงงมากว่าคนบางคนที่เราเห็นว่ามีการศึกษามีความรู้แต่โดนหลอกถามว่าเรื่องพวกนี้มีจริงไหมเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ด้านหนึ่งมันก็มีนั่นแหละเพียงแต่ว่าปัญหาสำคัญคือมันไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนมันเลยเป็นช่องทางหลอกลวงของคนถ้าถามอาตมาก็อยากชวนกลับมาเรื่องของกรรมลิขิต
ครับผม ครับผม
ขีดเขียนด้วยการกระทำของตัวเองทั้งการพูดการคิดแล้วก็การลงมือทำจ้ะ
ครับผม
นะครับพุทธศาสนาไม่ได้เน้นพรหมลิขิตแต่เน้น
กรรมลิขิต
กรรมลิขิตก็คือการกระทำของเรานั่นเองนะทำดีกันให้เยอะเราลองเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอน
กรรมลิขิต ครับผม ใช่ครับ เชื่อได้แต่ว่าต้องมีพอประมาณใช่ไหมครับหลวงพี่
เจริญพร
เหมือนบางคนอาผมแท้ๆก็ยังเชื่อหลงหัวปักหัวปั๊ม
นี่ อะไร
ไปสักยันต์ฮะ
อ่า
สักมังกรพันรอบแขนเลยคิดว่าหนังเหนียว
อ่า
สักหัวอยู่นี่ หางอยู่นี่
อ่า
สักเสร็จลองของเลย
เป็นไง
ฟันโชะนี่หูยไม่น่าเชื่อ
อ่า ไม่เข้าเลย
เหลือแต่หาง ครับผม หัวดิ้นอยู่ข้างล่าง ครับ แวะมาหยอกนิดนึงครับหลวงพี่ ครับ คำถามต่อไปครับหลวงพี่
เจริญพร
จากพี่เสนาหอยครับผม
โอ้โหพี่หอย
ครับ มีคำถามอะไรครับพี่เสนาหอยครับ
เจริญพร
นมัสการนะครับ เสนาหอยอยากมีคำถามเหลือเกิน คือผมเนี่ยเป็นเด็กผีนะฮะ เด็กแมนยูเชียร์แมนยู สมมุติว่า ทางแมนซิตี้ลงแข่ง แล้วจิตใจผมเนี่ย ไม่อยากให้เขาชนะ คือถ้าเขาชนะเขาจะได้แชมป์ นี่ถือว่าแช่งหรือเปล่า แล้วก็มันเป็นบาปหรือเปล่าครับ
เวลาดูกีฬาเนี่ยการเชียร์กับการแช่งเนี่ยแทบจะเป็นของคู่กันเลยล่ะครับ แล้วแบบนี้เหล่ากองแช่งจะบาปหรือไม่ช่วงหน้ารู้กันครับ
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ
ผมเนี่ยเป็นเด็กผีนะฮะ เด็กแมนยูเชียร์แมนยู สมมุติว่า ทางแมนซิตี้ลงแข่ง แล้วจิตใจผมเนี่ย ไม่อยากให้เขาชนะ นี่ถือว่าแช่งหรือเปล่า แล้วก็มันเป็นบาปหรือเปล่าครับ
สะเทือนใจเด็กหงมาก
ฮะอันดับแรกต้องบอกพี่หอยก่อนว่าไร้รสนิยม
อ้าวทำไมครับ
ไปเชียร์แมนยูไร้รสนิยมมาก
อ้าว
ตัวเองเชียร์อะไรนะ
ผมเชียร์ลิเวอร์พูล
นี่
หนักกว่าเขาอีกตอนนี้
ถามถูกรูปเหลือเกิน
ครับ
หยอกหยอกหยอก
ครับ
มันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นธรรมชาติของแฟนบอลที่อยากให้ทีมตัวเองชนะ
ครับ ครับ
ไม่อยากให้ทีมที่เป็นคู่แข่งร่วมเมืองด้วยเนี่ยเห็นไหมฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติของแฟนบอลที่เขา
ครับ
จะมีความรู้สึกร่วมนะอยากให้ทีมตัวเองชนะเป็นแชมป์แล้วไม่อยากให้ทีมคู่แข่งชนะหรือเป็นแชมป์อย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันมีบาปในใจนิดๆไหมเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีกับฝ่ายอื่นไหมมันก็ต้องยอมรับว่ามี
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะฮะแต่แฟนบอลที่ใครเชียร์บอลจะรู้กันมันยากมากที่จะแบบว่า
อ่า
เอ้ยให้ทีมเขาชนะทีมเราแพ้ไม่เป็นไร
ครับ
อันเนี้ยมันไม่จริงมันคงยากมาก
อ่าน้อยมาก
การแข่งขันต้องมีทั้งเชียร์ทั้งแช่งฮะ
ครับมันจะเป็นจิตใจขุ่นมัวไหมครับ
อย่าให้ อย่าให้รู้ถึงขั้นโทสะ สะใจในเวลาคู่ต่อสู้บาดเจ็บมันจะมีนะอ่าคือเชียร์ไม่เป็นไรแต่ว่าถึงขั้นบังเอิญมีจังหวะบางทีเห็นเห็นนักเตะของเราเนี่ยทำร้ายคู่ต่อสู้แล้วสะใจ
อ๋อ บาดเจ็บ อ๋อ
เห็นนักเตะเราไปเกเรแทนที่เราจะไม่รู้สึกไม่ดีนะกับการเกเรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปนอกเกมเนี่ยเราไปสะใจอันนั้นแสดงว่าคุณเลยเลย
อ๋อ
limit ละเลยขีดจำกัดละ
อันนี้ไม่ดีแล้ว
อ่าใช่ก็คือ
อันนี้จิตใจขุ่นมัวแล้วเป็นบาปแล้ว
อ่าแม่นแล้วถ้าเกิดว่าเชียร์ธรรมดาแช่งกันธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ยังไงก็อยู่อาชีพเดียวกันก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยใช่ไหมครับ
อืม
เจริญพร
และนั่นเป็นสาเหตุที่เราเล่นกีฬา
ครับผมเนี่ย ใช่ครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจอาชีพนักมวยอะอาชีพเดียวกันแท้ๆต่อยกันทำไมก็ไม่รู้
อืม ทำไม
ไม่เข้าใจอาชีพเดียวกันแท้ๆ
คุณ ไม่ให้ต่อยกันจะให้เขานวดกันหรือไงฮะ
<laughs> ครับผม
นั่งนวดกันใครนวดเก่งกว่าชนะ
ครับผม
จะให้เขาชวนมานั่ง
เงี้ยเหรอ
ครับผม
กินส้มตำกันหรือไงเออ
แต่ฟุตบอลในทีมไหนผมไม่รู้แต่แมตช์ที่แล้วอาร์เซนอลผมสามลูกเต็มๆครับผม
อือหือชนะ
กินแตงโม แบ่งกันกินทั้งทีมเลย ครับผม คำถามต่อไปครับเกี่ยวกับครอบครัวอีกแล้วครับหลวงพี่แต่ไม่ใช่สามีภรรยาเป็น
เจริญพร อืม
ลูกกับคุณแม่ครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยครับแม่ฮายอภพรครับเชิญครับผม
นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ไฮอยากจะถามว่าไฮเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับแม่ตลอดเวลาเลยแต่ทีนี้เวลาแม่ดื้อ เราก็รู้นะ ว่าเราอะถ้าเราไม่ดุ หรือเราไม่เสียงดังแม่ก็จะไม่ฟังเรา บางครั้งเราก็รู้ว่าดุไปมันก็บาดปากเอ้ยมันก็รู้สึกว่าถ้าแม่โกรธเราก็ไม่สบายใจแม่ต้องโกรธเราแน่ๆบางครั้งแม่โกรธไม่พูดกับเราเลยแบบนี้เราจะ จะจะบาปไหมคะ
อ่าครับผม
อ๋อดุดุ
ดุแม่แม่ทำไม่ถูกใจดุแม่อย่างนี้บาปไหมครับหลวงพี่
อืม แฮ่แฮ่แฮ่ใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ดูอย่างนั้นอันนั้นหมาน้อยแล้ว
<laughs> คนละดุครับ พูดพูดครับผม
ผมกำลังจะนึกอยู่ว่าผมเคยดุโยมแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยบางคนดุเนี่ยบางทีเขาไม่มีเจตนาที่จะดุจริงหรอกแต่แล้วแต่ว่าการดุออกมาทุกคนจะลืมว่าเราจะดุตามบุคลิกของตัวเองถ้าเกิดผมเป็นคนจริงจังอาจจะดุจริงจัง
อืม อืม
อ่าถ้าเกิดท่านเป็นอารมณ์สนุกอ่ะสังเกตท่านจะดุดุสุดท้ายก็อดที่จะตบมุกไม่ได้ฮาไม่ได้
อ่าผม
ก็จะมีอยู่ดุแน่นอน
ผมไม่กล้าใช้คำว่าดุผมจริงๆผมน่าจะใช้คำว่าแซวผมน่าจะแซวโยมแม่อะไรเงี้ยนะเวลามีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปกติจะฟังท่านก่อน
เออ อืม
ครับ
ท่านจะบ่นเรื่องนั้นแซวคนนี้นินทาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะแล้วเราก็ฟังแล้วพอได้จังหวะเราก็ค่อย ค่อยๆบอกอะไรอย่างงี้นะ
อืม
ก็ถ้าพ่อแม่เขาเขายอมรับตรงนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าแบบว่าทิฐิโยมแม่เนาะทิฐิแม่แบบเฮ้ยลูกมาดุมาว่าอะไรเงี้ยถึงจะเป็นความหวังดีก็ตาม
ครับ
ก็อาจจะมีน้อยใจมีอะไรได้ค่อยๆบอกค่อยๆกล่าวแล้วท่านยังอยู่เนี่ยก็คงจะถามแล้วตอบเองได้อะว่าท่านคงจะอารมณ์อร่วยดีกว่าฉะนั้นเราเราดูบุคลิกนิสัยท่านเข้าใจในสิ่งที่เรานำเสนอหรือ เราอธิบายเพิ่มเติมเลยนะ
ครับ
เกิดอาตมาเป็นคนชอบขยายความนี่น่าจะรู้
ครับ
อืม
เป็นคนชอบขยายความเวลา เวลาพูดอะไรจะขยายความเลยว่าเพราะอะไรเพื่ออะไรอย่าง
ครับผม
ครับ
เงี้ยสมมติถ้าจะดุ ดุเพื่ออะไรให้สบายใจทำใจได้หรือเปล่าเนี่ยนะทำใจไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้นะอะไรเงี้ยเป็นแม่คนก็ต้องเก่งหน่อยอ๋อผมดุอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยเป็นแม่คนต้องต้องเข้มแข็งก็ต้องเก่งหน่อยในลูกเรานะอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ พยายามอย่าทำร้ายจิตใจท่านถึงเราจะหวังดีก็ตามก็ต้องเลือกคำพูดที่มันเหมาะมันสมครับพระอาจารย์ครับยังไงดีครับเรื่องนี้
ครับ
ในมุมผมอาจจะอาจจะเล่าเรื่องสมัยใหม่นิดนึงว่าเคยได้ดูคลิปนะครับ อันนี้เป็นเป็นลูกชายกับคุณพ่อ พ่อถามลูกว่านั่นเขาเรียกอะไร ลูกก็บอกว่านก ผ่านไปสักพักพ่อหันไปถามอีก นั่นเขาเรียกอะไรลูก นก อย่างเงี้ยอยู่สามรอบสี่รอบ
อืม
แล้วพอรอบที่สี่ลูกเริ่มรำคาญแล้วพ่อทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
นกไงเขาเรียกว่านกนกนก
อืม
โอ้โหแบบดูเดือดมากเลยแล้วปรากฏว่าพ่อก็ไปเขียนบันทึกด้วยความน้อยใจว่าตอนลูกอายุน้อยๆก็ถามพ่ออย่างนี้แหละ
อ่า
พ่อก็อดทนตอบทุกครั้งว่านี่เขาเรียกนก อันนี้เขาเรียกนก ไม่ว่ากี่ครั้งพ่อก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า
อืม
แต่วันนี้ลูกกลับมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตวาดก็ดุพ่อทางด้านหนึ่งอาจจะต้องชวนลูกทุกคนกลับไปมองว่าตอนกว่าเราจะโตมาขนาดเนี้ยเราเราผ่านเราทำอะไรให้พ่อแม่ดุพ่อแม่เสียใจมากี่ครั้งแล้ว
อืม
ตอนนี้ถ้าทำอะไรที่ท่านสบายใจได้ลองทำฝากทิ้งท้ายด้วยกลอนอันนึงที่ประทับใจมากครับอาจารย์เขาบอกว่าพ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นานจะพบจะพ้องพานเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจหนึ่งไม่อยากจากด้วยยังอยากเห็นลูกหลานแต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยนเลี้ยงดูจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทนขอเพียงได้เห็นผลเติบโตจนสง่างามขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกๆยามใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัยต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้วันหนึ่งคงล้มไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง ดูแลพ่อแม่ที่วันนี้ท่านใกล้ฝั่งแล้วให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เถอะแล้วก็ถ้าสามารถพูดดีๆได้สื่อสารดีๆดีกว่าอย่าให้ใจเราขุ่นมัวไปเลย
สุดท้ายนี้ครับอยากให้หลวงพี่ฝากถึงญาติโยมนิดครับเรื่องการอยู่ร่วมกันครับในครอบครัวกับคนที่เรารักครับผม
แม่ก็เมื่อกี้เราติดท้ายเรื่องกีฬาเนาะก็โยงมาถึงเรื่องครอบครัวแล้วกันว่าที่เขาเวลาไปแข่งโอลิมปิกสี่ปีครั้งหนึ่งเขาซ้อมแล้วซ้อมอีกไปแข่งขันอายกตัวอย่างวิ่งร้อยเมตรแล้วกันซ้อมสี่ปีไปอยู่ด้วยกันอีกเป็นเดือนสองเดือนใช้ชีวิตร่วมกันแต่เวลาแข่งขันกันใช้เวลาสิบวินาทีตัดสินแล้วว่าใครจะได้เหรียญทอง
ครับ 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 ครับ
อยู่กันด้วยความรักให้มากๆ
ครับ
ใช้เวลาตรงนี้เยอะๆแข่งขันกันเอาชนะค้าคานกันให้ใช้เวลาน้อยที่สุด
ครับ
นะอยู่ด้วยกันด้วยความสุขให้มากๆฉะนั้นอย่าไปเอาชนะกันแล้วก็ไปมีความสุขณตอนนั้นอย่างเดียวให้มีความสุขณตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรืออยู่ในประเทศนี้โลกใบนี้ให้เราใช้ชีวิตอย่างนั้นแล้วเราจะมีความสุขรักกันให้มากๆคุณโยมเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงพี่ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงเด็กหงส์ไหมครับหลวงพี่
You will never walk alone
เอ้ย
คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายปีนี้อาจจะไม่ได้แชมป์ก็ถือว่าตายจากแชมป์
อ่า ครับ ครับ
แต่ปีหน้าเรามาแน่
ใช่ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับขอบคุณครับ ครับผมแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยสวัสดีครับ
เงินพอ
พบปัญหาสุดสยองกับเจ้าพ่อสายผ
ว่าอยู่สายผีด้วย
ี
ครับผม
อยู่ดีๆมาถามสายพระ
ที่ห้องผมเนี่ยมีผี
พี่ป๋องไม่น่าจะถามตรงนี้นะพี่ป๋องน่าจะอยู่ร่วมกันกับผีได้แล้วนะ
ครับผม
จัดรายการผีมานานได้ดิบได้ดีเพราะผีเลยนะเนี่ย
ครับผม
พร้อมคำแนะนำเมื่อโดนผีหลอก
พอผีจะมาหลอกปั๊บเราบอกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำบุญให้เขา
อ้าวทำไมฮะ
ก็เขาหลอกเราเราก็หลอกคืนบ้าง
อ๋อหลอกมาหลอกกลับไม่โกงครับผม
ถ้าอย่างนั้นเราเนี่ย
และเคล็ดลับการทำบุญให้กับผี
ทำไมเราต้องกรวดน้ำให้กับคนตายครับ
เพราะว่าถ้ากรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ
ครับผมถ้าน้ำเราน้อยเนี่ยบุญจะทั่วถึงไหมครับหรือว่าถ้าคนเราเอ่ยชื่อเยอะอาจจะต้องน้ำเยอะขึ้นไหมครับหลวงพี่
อยู่อย่างเงี้ย
ผมชอบคำถามที่นี่
พรุ่งนี้ห้ามพลาด และสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจอยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัยก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ
หลวงพี่ช่วยด้วย